สวัสดีครับ Tung Kula Thailand ครับผมครับ นี่มาเบิ่งมันสาคูเบิ่งครับเป็นจั่งใดครับปลูกไว้แต่ปีที่แล้วเนาะปีที่แล้วแล้ง ดินแห้งครับบ่ได้ก่นเนาะปีนี้รู้สึกว่าฝนดี ครับนี่ครับลองก่นเบิ่งแล้ว เงาหนึ่งครับรู้สึกว่าหัวสิงามอยู่เนาะ ครับ มันแซงก็ บ่ปานใดครับเป็นหัวก็ นี่ครับมันแซงบ้าน ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับนี่ ก่นเบิ่งก่อนครับจักสี่ห้าเงาเนาะเป็นจั่งใด แล้วก็รออีกเทื่อหนึ่งพู้นครับช่วง พู้นละ ต้นมันเริ่มเหลืองนะครับ ดินเริ่มแห้งแล้วสิมาก่นอีกเทื่อหนึ่งครับเอาลุ้นกันเป็นจั่งใด เอาครับ เดี๋ยว ไปแถวนี้ก่อนครับ เบิ่งเงานี่ก่อนครับเป็นจั่งใด ครับนี่ครับเงานี่ งามครับหัวกำลังอ่อนๆเลย ครับ ก้นช่วงนี้ก็ ผมเงาไว้นะครับมันก็สิ ลงหัวอีกอยู่แล้วก็ บ่ต้อง ใส่หัวครับเราจะหักไปประมาณนี้ครับ นี่ครับ ปีหน้าก็บ่ต้องปลูกครับ จะขึ้นมาเอง หัวหน่อยครับ ฝังดินไว้ขึ้น นี่ก็ฝังขึ้นไว้ครับ ช่วงนี้มันต้นยังบ่ทันตายครับ ฝังไว้ เบิ่งเงาต่อไปครับ ขึ้นแล้วครับ หัวงามนะครับ อันนี้มันหัวปีที่แล้วครับ มันเก่า หัวปีนี้ครับ มันใหม่ เบิ่งกัน ตัวนี้น่าสิหักครับ ครับ ครับนี่ครับผลงาน สามกอนะครับสามเงานี่ครับ สามเงาก็ประมาณนี้แหละ ครับตัวนี้ก็ เอาไว้สัก ประมาณปลายพฤศจิกายนนะครับเนื้อสิกลนะครับตอนนี้ก็ ให้เพิ่นใหญ่ไปจักหน่อยนะครับตอนนี้ก็ หัวยังอ่อนๆกำลังเสียบ เดี๋ยวสิไปเบิ่งมันแจวต่อนะครับมันแจวฝังหัวไว้ ว่าเป็นหัวบ่ปีนี้ ครับคันกลซ่าเนี่ยมันแจวมันสิแมงเจาะครับ แมงเจาะหัวมันเพราะว่ามันบ่ได้ใส่ยาครับ ปลูกแบบธรรมชาติบ่ได้ใส่ยาเนาะเอาครับ สาคูก็เอาซ้ำนี่ก่อนครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งมันแจวกัน ครับ มันแจวเราก็บ่ได้ปลูกจริงๆจังๆนะครับนี่ก็ เอาหัวฝังดินไว้ซื่อๆนะครับ ขึ้นปนกันกับผักบุ้งครับ อันนี้เป็นสาคูจีนครับ เดี๋ยวอาจจะได้กลนนะครับมื้อนี้กลเบิ่งก่อนจักเหงาสองเหงานะครับ เป็นจั่งใดสาคูจีนเราเดี๋ยว มาเบิ่งมันแจวกันครับเอาจากสามสี่หัวเนาะ ครับ ไปเบิ่งก่อน หัวใหญ่แล้วไป ครับ เห็นว่าตูนๆครับผมก็เลยว่า สิมาเบิ่งนะครับหาก มันแจวตัวลงหัวครับ อันนี้เอา หัวครับประมาณนี้แหละครับผมก็ตัด สองท่อนครับสามท่อนแล้วแต่ นะครับฝังดินไว้นะครับ ฝังดินไว้แล้วก็ ขึ้นเองครับนี่ถือว่าขึ้นเองปล่อยไปเลย ปล่อยขึ้นเองไปเลย ครับ เป็นยังไงฝนดี ฝนดีปีนี้ครับอันนี้ก็ได้กินดีอยู่ครับหลุดละ หัวใหญ่อยู่ครับ หัวใหญ่อยู่ สองละ งาม ใหญ่เลย เดี๋ยวมาเบิ่งสาคูจีนเบิ่งนะครับเป็นจั่งใด ขุดเบิ่ง ครับผม โอ้พอดีเห็นมันหัวบักใหญ่ครับ นะครับเป็นตาเสียดาย เอามันซะก่อนครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งสาคู เนาะ นี่ครับ มันแมงจ้อมันบ่ครับ เสียดาย เนี่ย เบิ่งก่อนครับเป็นจั่งใด กล้องต้องระวังครับนี่ ล้มง่ายครับ ขากล้องบ่ค่อยเสถียรปานใด ครับเออบ่ได้เลยครับกล้องก็ได้ จอบแต่สิล้ม กินได้บ่ล่ะครับโอ้พี่ครับโอ้ยครับหัวบักใหญ่เลย มันไหม ผมไปก่อนครับ อ๋อบ่เป็น หัวหนึ่งครับ หัวใหญ่เนาะ เอาไว้ครับ แม่งสิจอครับ อืมครับ ใหญ่เลย น่าจะประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวไปเบิ่ง เอาไปเบิ่งสาคูจีนไว้นะครับเป็นจั่งใด เอาต้นนี้เบิ่งครับ เอานี่เนาะเป็นจั่งใด ประมาณปีกว่าครับ เอา บ่ฮู้คือกันว่าหัวสิเป็นจั่งใดครับ นี่ครับนี่ก็ถือว่าเป็นหัวนะครับ บ่บ่ใหญ่บ่ใหญ่ปานใด ทั้งเบิดนี่แหละครับนี่แหละ นี่ครับกินได้เบิดเลยครับ ปอกเปลือกออกครับต้มดีๆปอกเปลือกออก กินได้ ตรงนี้น่าสิ หน่อยเกินไปนะฝังคืนไว้ บ่ใหญ่ปานใดครับ มันสาคูจีน ฝังดินไว้ก่อน ครับได้ประมาณนี้แหละครับ ครับเบิ่งเหงาใหญ่เฮาสิเป็นประมาณใด ครับ อันนี้เป็นตาสมบูรณ์กว่าเนาะ ปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้นะครับ หรือว่าสิปลูกเป็น พืชลงหัวครับไว้กินหัวก็ได้คือกันครับ สาคู ถือว่าสิสมบูรณ์แรงครับ เหงาบักใหญ่เลย นี่ครับ นี่ นี่ชื่อว่าใหญ่ครับนี่ ครับถือว่าใหญ่เลย ใส่ได้เลย นี่ครับสาคูจีน ปลูกบริโภคก็ได้ครับ ปลูกเป็นไม้ประดับก็ดีครับ อืม โอ้แต่เสียดายครับฉีกครับ ฉีกนี่ นี่ถือว่าหัวไปเลยเลยครับนี่แม่นหัวไปเลย ต้องให้เท่าแม่เพิ่นกลนะครับ เพิ่น ชำนาญการในการกล มันสาคู นี่บ่ทันใหญ่ปานใด แม่นเบิดเลย ครับต้องไปล้างน้ำเบิ่งดีๆครับ เป็นหัว เป็นคล้ายๆ ต้นดอกไม้ครับ ขึ้นบ่เบิดเนาะตอนนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี้ก่อน เพราะว่าขึ้นบ่เบิด ครับเดี๋ยวเบิ่งเที่ยวหน้ากันครับช่วงมัน ช่วงต้นมันตายครับต้นมันตายเราก็สิมากลนกัน สิได้ส่ำใดเนาะ เอา ฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจครับ Tung Kula Thailand ครับมันสาคูเฮา ทั้งสองยี่ห้อครับ ทั้งสองยี่ห้อเลยนี่ สาคูจีน สาคูพุทธรักษาครับนี่ ครับหัว กินปอกเปลือกคือกันครับ แล้วก็นี่ครับ สาคูไทยสาคูลาว บ้านก็ว่ามันเจียวข่าครับนี่ เป็นมันเจียวข่านี่ครับ อันนี้กลเสิร์ฟเบิ่งก่อนนะครับอันนี้ก็ มันแจว มันแก้วมันแจวครับนี่ ปลูกเอาหัวปลูกนะครับหัวประมาณนี้ปลูก ตัดสองท่อนสามท่อนฝังดินไว้นะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้ครับได้กินครับ นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจครับ Tung Kula Thailand เฮา ครับ ครับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ มีกระพองครับ ปีนี้ อุดมสมบูรณ์